สวัสดีครับวันนี้ก็ผมเซลแม็กอีกแล้วนะครับวันนี้ผมอยู่กับกระบะสุดหล่อเลยนะครับคันนี้จะเป็น Toyota Revo นะครับผมกับรุ่น 2.4 ตัว Mid นะครับเป็นตัว cab เปิดได้นะครับผมใครตามหาอยู่ไหมนะครับ Revo โฉมนี้หล่อมากและขายดีมากนะ ตอนนี้เข้าที่ร้านผมมีอยู่นะครับบอกเลยว่า ติดจองไปเกือบหมดแล้วนะครับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้เก็บงานดีทีเดียวนะแต่ว่าพามาอัปเดตให้ดูก่อนนะครับสำหรับคนที่ตามหา Toyota Revo อยู่นะครับนี่คือรุ่นที่คุ้มมากๆเพราะว่าคันนี้ เลขไมล์ 70,000 โลนะครับลูกค้าได้รถปี 2022 ด้วยนะ หมายความว่าอะไรหมายความว่ารถคันนี้นะครับสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้มากๆนะครับผมราคาผมบอกต้นคลิปเลยดีกว่านะครับ 569,000 บาท คิดดีๆฟรีดาวน์ได้นะครับผมเรื่องออกรถเนี่ยบอกเลยว่าสบายๆนะครับผม มีอาชีพอะไรก็ตามแต่นะจริงๆมาหาผมออกได้หมดนะครับขอแค่เขาคุยเรื่องเอกสารกันนะครับบางอาชีพออกง่ายๆออกได้เลยบางอาชีพอาจต้องขอเอกสารเยอะหน่อยแต่ดันได้ทุกเคสทุกอาชีพนะครับแต่ว่าก่อนจะไปดูคลิปด้วยกันนะครับฝากกดติดตามเอาไว้นะครับช่องนี้เลยนะ รถใหม่ๆรถสวยๆผมถ่ายมาให้ดูสม่ำเสมอเลยนะครับจะได้ไม่พลาดรถ ก่อนคนอื่นนะครับผมคันนี้จะพาไปรีวิวจัดเต็มเลยข้างนอกข้างในโครงสร้างรวมถึงห้องเครื่องนะครับว่าสภาพเนี่ยน่าเอาไปใช้แค่ไหนนะครับ Toyota Revo คันนี้ปี 2022 นะครับรถใหม่มากนะผมเข้าไปดูข้างในมาแล้วเมื่อกี้นะครับ รถสภาพบอกเลยว่าสวยและข้างในกลิ่นหอมมาก เจ้าของเดิมนะครับ ดูแลมาอย่างดีเลยนะครับดูแลมาอย่างดีเลยนะครับวันนี้ ใครเอาไปเป็นเจ้าของที่บ้านนะผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับผม ดีไซน์ใหม่นะครับเป็นหน้าหมูป่านะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daylight มีให้นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาแล้วนะครับกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมด้วยนะแล้วดูโครเมียมของเขานะ ใสมากๆเลยนะครับโครเมียมใสมากนะเห็นไหม แทบไม่มีรอยหินเลยนะครับ รถเนี่ยเวลาขับปกติขับทางไกลเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะที่หินมันกระเด็นใส่ใช่ไหม แต่ว่าคันนี้คือแทบไม่มีร่องรอยเลยนะครับรถสวยมากนะ ตัวโลโก้โตโยต้าเนี่ยนะครับ เงาวับจับใจเลยนะตัวกระจังหน้าข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสีแบบสีดำ piano black นะสวยนะครับผม โอ้โห โฉมนี้สวยจริงนะครับผมใครที่ชื่นชอบนะเป็นรถที่เดิมๆก็ขับสวยอยู่แล้วนะไม่ต้องแต่งก็ได้นะครับผมเห็นไหมเนี่ย ภาพรวมเขาค่อนข้างหล่อเลยนะสำหรับรีโวโฉมนี้นะครับ แม็กนะครับเป็นสีเอกลักษณ์นะของตัว Mid เลยนะครับแล้วก็ดอกยางเนี่ยโอ้โห สบายๆแล้วดูยางให้ได้นะครับโยโกฮาม่านะ ได้ยางโยโกฮาม่านะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มมากนะ ตัวโช้คเนี่ยเห็นไหม สภาพดีนะครับภายในซุ้มล้อจะเห็นว่าน็อตต่างๆเนี่ยอยู่ครบถ้วนหมดนะครับ ไม่มีคราบสนิมกินเลยนะสวยมากนะสวยมาก บันไดข้างติดมาให้แล้วนะครับไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกมองข้างมีมาให้ แล้วไฟเนี่ยเป็น LED ด้วยนะครับ มือจับโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับเปิดจับตรงนี้มีหม้อกันรอยไปให้ด้วยนะเป็นโครเมียมข้างใน สวยมากนะครับ ข้างใน คุมโทนเป็นสีดำทั้งคันเลยนะครับ แล้วได้เป็นเบาะหนังมาทั้งคันนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแคปเปิดได้เนาะข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับผม ซึ่งพนักพิงอ่ะก็เป็นหนังนะ คือจะบอกว่าถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้พนักพิงมันจะเป็นผ้านะ แต่เนี่ยพนักพิงเป็นหนังนะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยลำโพงมีให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างหลังคนนั่งก็ได้นะครับ ขนของเพิ่มเติมก็ได้นะ แล้วกว้างนะ เห็นไหม คือเบาะเนี่ยมันถอยมาเยอะนะ เนี่ยดูจากรางก็ได้ครับ เบาะมันถอยมาเยอะนะ ก็เลยดูเหมือนจะแคบใช่ไหมแต่จริงๆไม่แคบนะ ไม่แคบนะครับ ถ้าแบบปรับพอดีพอดีนะ เห็นไหม นั่งสบายเลยนะครับผม ตัวฝ้าเพดานนะครับ สะอาดสะอาดเลยนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียนนี่ ค่อนข้างสมบูรณ์นะรถคันนี้ ข้างในกลิ่นค่อนข้างหอมเลยนะครับ คือตัวแคปโฉมเนี่ยจะบอกว่าขายดีมากนะ เอามากี่คันก็ขายหมดนะ ตัวคอนโซลหน้านะครับ ตกแต่งมาสวยงามแบบรีโวนี้เลยนะครับ จอกลางมีให้นะ ช่องวางแก้วนะครับ ด้านข้างมีมาให้แบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะ เป็นตัวนี้มันจะเป็นช่องที่ เก็บเอกสารก็ได้นะครับ หรือว่าจะแช่เครื่องดื่มได้เพราะว่าตัวนี้มีช่องแอร์ออกมานะ สามารถแช่พวก M100 หรือว่ากาแฟกระป๋องนะครับ แช่ได้เลยสบายๆนะ ในส่วนของช่องเก็บเอกสารนะครับนี่ขนาดใหญ่กว้างๆเลยนะ เห็นไหม ลึกๆนะครับ มือนี่แหย่เข้าไปได้เลย อย่างนี้เลยโอ้โห คุ้มค่ามากๆนะตัวรถเนี่ย นะโครงสร้างนะ ไม่สปอร์ตนะครับเห็นไหม สวยกริบเลยนะครับ ตัวแผ่นเหล็กต่างๆเนี่ยไม่มีบิดงอนะครับ โอ้โหรถสภาพสมบูรณ์มากนะคันนี้ คือถ้าใครหากระบะแคปอยู่แล้วได้แบรนด์หลักโตโยต้าด้วยนะครับคันนี้สภาพสุดจริงนะครับ น็อตเห็นไหม ไม่มีรอยประแจไขเลยนะครับ ให้ดูข้างบนข้างล่างเลย โอ้โหสวยกริบนะ ตัวน็อตต่างๆนะครับ ตรงบริเวณที่จับเปิดประตูตรงนี้นะครับเขาบุนุ่มมาให้นะเป็นหนังนะครับบุนุ่มมาให้ จับดีนะครับ ผมแล้วก็เท้าแขนเนี่ยก็นุ่มๆเลยนะครับมือจับโครเมียมเช่นเคยนะโตโยต้าให้โครเมียมมาอยู่แล้วเนาะ ข้างในสวยนะครับ คันนี้มีกล้องบันทึกหน้ามาให้แล้วด้วยนะเห็นไหมล่ะคุ้มมากๆนะครับ หน้าติดมาจากตอนมือหนึ่งเลยนะครับออกมาจากศูนย์เลยนะ ของดีนะครับ เอาไปใช้ได้เลย ตัวรถนะครับ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะเห็นไหมดูข้างล่างหน่อยดีกว่า แท็กซี่นะครับผม ไม่มีเว้ามาไม่มีตัดต่อมาแน่นอนนะครับผมตัวยางอะไหล่มีให้นะครับแหนบสภาพสมบูรณ์หมดเลยนะ ด้านท้ายเนี่ยนะครับเขาจะเป็น โฉมใหม่เนี่ยมันจะเป็นไฟ guiding LED หมดแล้วนะเห็นไหม เป็นเลข3สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นไฟ LED ต้นคลิปน่าจะเห็นเนาะมันจะเป็นไฟสวยมากเลยนะผมค่อนข้างชอบนะโฉมเนี้ยของ Revo โฉมเนี้ยสวยมากๆนะครับ ตัวกล้องนะครับ เป็นกล้องมองหลัง built-in จากโรงงานนะครับเป็นกล้องแท้ๆนะ built-in จากโรงงาน liner ได้ของโตโยต้าด้วยนะครับ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ต้องบอกก่อนนะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าสภาพมันมีคราบฝุ่นเนาะเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะแต่เราดูเนี่ยเห็นไหม ดูสภาพ liner นะ ขนาดจะไม่เก็บงานนะสภาพ liner ไม่มีขุยไม่มีแตกนะครับ สวยมากนะครับเห็นไหม ตัว ด้านหลังเนี่ยผมมองว่า ค่อนข้างสมบูรณ์นะ ตัวยึดเกาะต่างๆเนี่ยเห็นไหม อยู่ปกติใช้งานทั้งหมดทุกอย่างปกติเลยนะครับปี22แท้ๆนะครับมีสติ๊กเกอร์60 ปี นะของโตโยต้าเขาจะมีให้ทุกคันนะครับสำหรับรถปี 2022 เนาะ ในส่วนของคนขับหน่อยดีกว่านะเบาะ คือคันนี้นะครับเบาะไฟฟ้าจะได้แค่คนขับแต่ว่าจริงมันคุ้มนะเพราะว่าปกติแล้วอ่ะ ถ้าเป็นรุ่นมิดทั่วไปถ้าเป็นปีต่ำกว่า22นะ เบาะคนขับก็ยังต้องดึงข้างล่างตรงนี้อยู่นะครับต้องดึงข้างล่างตรงนี้อยู่แต่ว่าคันนี้ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าแล้วนะครับผมโอ้โหสะดวกสบายเลยนะครับหรูหราเลยนะ เดี๋ยวคันนี้ สตาร์ทเครื่องดูนะครับว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ เข้ามาข้างในแล้วนะครับบอกเลยว่ากว้างมากๆนะนั่งสบายนะครับตัวเนี่ยเห็นไหมบิดชึบเดียว สวยนะครับให้ดูนะแป๊บหนึ่ง เห็นไหมมีโตโยต้านะครับมี รูปไฮลักซ์ตรงนี้มาต้อนรับนะครับ นี่ทุกวันนี้ผมมองว่ารถกระบะนะครับการตกแต่งภายในเนี่ยเขาไม่ได้แพ้รถซีดานเลยนะค่อนข้างทำได้ดีแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของวัสดุที่ใช้นะครับมีความเขาเรียกว่าหรูหรามากยิ่งขึ้นนะเดิมทีกระบะยุคก่อนๆเนี่ยเข้ามาข้างในมันจะไม่สวยเหมือนรถพวกรถเก๋งเนาะ แต่ทุกวันนี้กระบะคือข้างในก็สวยไม่แพ้กันเลยนะครับ บริเวณหน้าปัดเรือนไมล์หน่อยดีกว่านะซ้ายขวานะครับจะยังเป็นแบบเข็มอยู่นะครับแต่ว่าตรงกลางเนี่ย จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมเห็นไหมเลขไมล์ 76,000 โลนะครับผมใช้มา น้อยจริงๆนะครับใช้มาน้อยจริงๆสภาพค่อนข้างกริบเลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับซ้ายขวาเลยนะ รับสายดูเข้าโทรออกได้นะครับพูดคุยกับ Siri ได้แล้วดูนะโลโก้โตโยต้าไม่มีหลุดลอกนะครับผมตัวได้นะครับตะเข็บต่างๆสมบูรณ์เลยนะ ข้างหน้านะครับสิ่งที่ผมชอบของ Revo อย่างนึงคือว่าเขาให้นาฬิกามาตรงนี้ ผมชอบนะเพราะว่า เวลาเราเดินทางไปด้วยกันหลายคนนะครับบางทีอยากดูนาฬิกาไง ก็บางคนชอบมองนาฬิกาหน้ารถใช่ไหมล่ะไม่ชอบดูนาฬิกาที่ข้อมือตัวเองไม่รู้เป็นไรนะ ชอบดูที่หน้ารถกันนะซึ่งตรงนี้มีให้นะครับ แต่ได้ไม่ต้องเถียงกับแฟนนะกี่โมงแล้วนะครับนี่ดูที่รถเลยนะครับ จอกลางมีให้ทัชสกรีนได้ด้วยนะคันนี้นะครับ คือมันก็ใช้งานได้หลายแบบนะแต่ผมอาจจะใช้ไม่ค่อยเป็นเห็นไหมครับ เครื่องเสียงครับโทรศัพท์นะครับแล้วก็ในส่วนของ แอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับพอดีมันโดนแสงไฟหน่อยนึงเนาะ เห็นไหม สวยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อได้หมดเลย ในส่วนของรถเนี่ยมันใช้งานค่อนข้างดีนะลำโพงอ่ะมัน ปรับตั้งได้ค่อนข้างเยอะนะเห็นไหม สวยเลยนะเนี่ย นี่ USB Bluetooth นะครับ เชื่อมต่อได้หมดนะ โอ้โห อันนี้ก็เป็นวิทยุเนาะโทรศัพท์นะครับแอปพลิเคชันนะ จูนได้หมดนะครับแล้วก็เชื่อมต่อมือถือได้หมดนะ คันนี้ให้ดูกล้องหน่อยดีกว่านะครับนี่ ชัดมากนะครับเห็นไหม มีคนนึงข้างหลังก็เห็นตรงนี้เลยนะครับชัดๆตรงนี้เลย เป็นไง ปลอดภัยนะบ้านใครมีเด็กเล็กๆนะครับหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงเนี่ย ถือว่าการมีกล้องมองหลังมันดีมากเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นสถานะของ Airbag เนาะถ้าติดอยู่ก็แสดงว่า Airbag ทำงานปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่ติดก็ตามก็เอาเข้าศูนย์ไปเช็คดูนะครับผม ส่วนตัวแผงควบคุมในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะครับผมเห็นไหมใช้งานได้ปกตินะ ปรับตั้งค่อนข้างง่ายนะแล้วก็แสงไฟมันค่อนข้างสบายตาผมมองว่าเวลาขับกลางคืนอ่ะมันก็ มองได้ง่ายด้วยนะครับมองได้ง่ายด้วยนะ ปรับตั้งได้หลายโหมดเนาะแล้วก็ในส่วนของ บริเวณด้านหน้าตรงนี้จะมีที่วางแก้วมาให้2ตำแหน่งนะครับ เกียร์ขั้นบันไดอัตโนมัตินะครับผมมี Eco Mode Power Mode มาให้นะก็ ครบๆนะอยากประหยัดน้ำมันก็ใช้ Eco Mode ได้นะครับอยากที่จะแบบว่าแซง รถบรรทุก18ล้อทีเดียว3คันรวดนะครับ Power Mode กดได้นะ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะสวยมากๆนะครับ กระจกนะครับมองหลัง ต่อแสงรบกวนได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็มองค่อนข้างคมชัดเลยนะครับ ตัวไฟนะครับติดปกติ กระจกนะครับมีให้นะครับในฝั่งของผู้โดยสารนะครับส่วนคนขับก็จะเป็นในส่วนของสายคาดตรงนี้นะครับก็คาดพวกขับขี่ได้นะครับ ครบคันนะผมมองว่าเป็นรถที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยคันนี้นะครับสภาพใหม่มากๆเลยนะครับมาทดลองขับได้นะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าครับ มาต่อกันที่บริเวณห้องเครื่องนะครับผมโอ้โหสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะครับตัวฉนวนเนี่ยมีรอยคราบแค่เล็กน้อยนะไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าสภาพของฉนวนเนี่ยค่อนข้างดีนะครับไม่มีหลุดลอกนะ ตัว เมดาร์กเมสปอตเนี่ยโอ้โหกิบๆนะ เห็นไหมดูตัวน็อตนะครับ ไม่เคยโดนประแจมาแน่นอนนะครับตัวซีลเนี่ยเนียนๆแบบฝากระโปรงนี้เลยนะครับ คือเวลาเราดูซีลที่มันเดิมๆจากโรงงานเนี่ยผมมองว่ามันดูสบายตานะเพราะว่า ตัวสีของเขาแล้วก็เส้นตรงของเขาเนี่ย มันทำมากลมกลืนกับฝากระโปรงเลยนะครับผม นี่เพจนะครับอยู่ครบถ้วนนะไม่ต้องห่วงนะครับเลขตัวถังตรงกันแน่นอน ฝาครอบเครื่องอยู่นะครับแล้วก็ รอบๆเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีค่าน้ำมันนะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ผมอยากจะเชิญชวนมาทดลองขับนะครับเพราะว่ารถคันนี้สวยมากๆเลย มา70,000โลนะครับกับสภาพที่สวยสมบูรณ์ขนาดนี้ทดลองขับฟรีได้ด้วยนะคันนี้นะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับอย่างเคสเมื่อเช้าลูกค้ามาหน้าร้านนะครับตอนเช้านะประมาณสัก9โมงเช้า10โมงเช้านะครับผมแล้วลูกค้าเครดิตดี ตัดไฟแนนซ์แป๊บเดียวนะครับแล้วก็รอรับรถเลยนะครับเพิ่งเอารถกลับบ้านไปเมื่อกี้เองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมฝากเอาไปด้วยกับ Toyota Revo นะครับคันนี้เลยนะได้เป็นแคปเปิดได้นะครับรถปี 2022 เลขมา 70,000 โลนะครับราคาตั้งขายเพียงแค่ 569,000 บาทนะครับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนหมื่นเดียวนะครับผม0 9 4 8 8 5 0 5 2 6 เบอร์นี้เลยลูกค้า add ไลน์นะครับหรือว่าโทรหาผมได้เลย 24 ชั่วโมงนะครับยังไม่หลับรับสายแน่นอนนะครับ ก่อนจากไปวันนี้ฝากกดติดตามเอาไว้นะครับช่องนี้เลยนะผมจะมาอัปเดตนะครับรถกระบะสวยๆให้ทุกคนได้ดูกันทุกๆวันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆใครสนใจคันนี้ โทรผมได้เลยครับสวัสดีครับ